เอาแล้วเพิ่นเตรียมสิได้ไปแห่แล้วนะทุกคนบัดเนี่ย อ้าวประเทศเพิ่นแล้วขึ้นเนาะบัดนี้ กำลัง
เป็นอะไรบ้านเนาะเนาะอ่าคอยลุ้นคอยกินเด้ออ่า อ่างานมาแล้วเนาะเคยมาแล้วเอาเปิดเปิดเคยมาแล้ว
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อทุกคนมีว่าสิอยู่ลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศนำนะ ก็สบายดีเมื่อทุกคนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนที่เฮามารับชมเบิ่งวิดีโอนี้ มื้อนี้สิพาไป งานดองมื้อนี้ งานดองอยู่ที่บ้านดอนซาดเนาะอยู่เคอกับบ้านกะลางแม่ของ ที่บ้างนั่นแหละ แล้วก็จะพาไป รับชมเบิ่งว่าวิถีชีวิตการแต่งดองของเพิ่นนะทุกคน อยู่ว่า สปปลาวเป็นแนวเหลือแน่เนาะ อ่าสิแตกต่างจากฝั่งไทยบ่เนาะคือกันกับฝั่งไทยบ่เนาะคือกันกับในเมืองบ่แตกต่างจากในเมืองบ่เนาะสิไปสอบถามเบิ่งนำกันเนาะว่าค่าดอกค่าดองเพิ่นเท่าเหลือแน่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิดบ้างในการเดินทางครั้งนี้เนาะไปผู้เดียวทุกคนเนาะ อ่าระยะทางเดินทางมื้อนี้ก็สิประมาณอยู่ห้ากิโลเมตรเนาะตั้งแต่บ้านมาหาบ้าน งานดองนี่นะ ก็ยามเช้าๆนี่ก็ ไปเบิ่งนำกันทุกคนเนาะเพื่อมีเป็นการเสียเวลานะไป มาฮอดแล้วทุกคน ฮอดบ้านเพิ่นแล้วนี่ฮะฮะ แล้วสิพาเฮาไปเนาะ เพิ่นกำลัง อันซอยซีนซอยเพิ่นเลยอยู่เด้เดี๋ยวนี้ฮะ จะได้เอาพามาเบิ่งนะทุกคนนี่กำลังเลยเดี๋ยวไปจอดรถไว้ก่อน มาแล้วก็เห็นเขาพอเฒ่านะทุกคนก็ขออนุญาตเพิ่นแหละว่าถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเพิ่นก็ว่าเออได้ได้ได้ถ่ายเลยถ่ายเลยเพิ่นก็ว่า เนาะติดบ้างก็เลยว่าเลาะถ่ายเอาภาพบรรยากาศเด้อ เอฟ ซี เฮอพี่เฮอน้องเฮาได้เห็นได้ชมนำกันเนาะวิถีชีวิตสาวบ้านอ่าดอนซาดมีงานแต่งดองเนาะสำบายดีเพิ่นก็เออสบายดีสบายดี อันนี้เพิ่นเป็นพ่อเฒ่าตองนะเพิ่นก็เป็นพ่อบ้านเพิ่นเลยนี่แหละเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ทางแม่โคนะทุกคนแม่โคเพิ่นก็จะเฮ็ดอาหารเป็นลาบเป็นก้อยอู้ลาบดิบลาบเพิ่นเลยนี่เห็นบ่เพิ่นกำลังตักนะลาบดิบเด้ฮะ เนาะเหมาะแก่ผู้ที่มักกินเนาะทุกคนเนาะ อ่าเพิ่นก็จะมีผักลาบผักพวกแน่ผู้แลอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะแต่เฮาก็สิโค้งมาให้เบิ่งทาง อ่าเพิ่นต้มอันนี้ก่อนเนาะต้มเป็นซีนเป็นนี่นี่แหละเนาะให้เบิ่งก่อน ว่าเพิ่นต้มแบบเลยแน่นะทุกคนนี่หม้อใหญ่ๆเลยเนาะ สามสี่ หม้อพุ่นแหละเพิ่นต้มนะก็ได้ อ่าแล้วเฮาก็จะให้เบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะทุกคนหลังจากนั้นก็ไปบ่อนเพิ่น ซอยซีนหรือว่าผักลาบพุ่นแหละเนาะทุกคนเนาะ เสียงเสียงดังปกเป๊กปกเป๊กอยู่ทางพี่เนาะ ขออนุญาตเด้อ
จ้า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 
นี่
ได้ได้กินเส้นกีตาร์เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้งานดองเนาะ งานดองสปปลาว กำลัง ผักลาบซอยลาบ แม่นฮะกำลังมา
เออกำลังพักลาบสิเออลาบงัวพี่น้องเลย
เออ
ข้าควายไปแล้วตัวนึง
โอ้ตั้งแต่เช้าเช้านี่พุ่นบ่
แม่น
อ๋อเอาแต่เช้านี่พุ่นนะ
ควายแล้วแล้ว
ควายแล้วแล้วเนาะ
ควายตัวหนึ่งงัวตัวหนึ่ง
ควายตัวหนึ่งงูตัวหนึ่ง
ไก่ตัวหนึ่ง
<laughs> ก็ถือว่าจบจบพิธีแล้วได้มื้อยามเช้านี่นะทุกคน เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดห้างเฮ็ดอันนี้ไว้เนาะ
แม่น
มีเฮอสัตว์มีเฮอเพิ่นขึ้นไปอันนี้
ส่วนหลายก็สิเฮ็ดแนวนี้
เออ เอาอันนี้แม่นอยู่เหินเจ้าสาวเด้อทุกคนเด้ออยู่เหินเจ้าสาว เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งอยู่เหินเจ้าบ่าวนำกันนี่บัดนี้ ทางเหินเจ้าบ่าวฮะ คนสิหลายบ่หรือว่านั่นเลยเนาะ ก็เป็นคลิปแรกที่ว่าถ่ายอยู่ในชนบทนะทุกคนเนาะชนบทแบบงานดองแล้วนี่เนี่ย โอ้อากาศเย็นเนาะยามเช้าเนาะ <laughs> เออ ผิงไผ่ยามเช้าได้เนี่ย เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นผักลาบผักอันนี้แล้วก็ต้มเพื่อเลิกกันทางพุ่นนะทุกคน กำลังอัน ผักอยู่ทางพี่แม่นะพี่เห็นบ่ปกเป๊กปกเป๊กอยู่ทางพี่ไม่กา เพราะว่ายามเช้านี่น่าจะแจ้งแล้วนะเขาอัน กินเบกันเมื่อคืนนี่นะทุกคน เนาะแต่ว่าตอนนี้ฮะ เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ สิได้แห่ไฟแห่นี่แหละเฮาก็ไป ถ้าเบิ่งนำกันเนาะมันก็ ดียามเช้าบ่เท่า ต้มเพิ่นนี่ฮะ กระดูกหมู เออ บ้าน แบบยามยามเช้านี่เขาสิแห่ไพ่แห่เคยบ่ เออแห่แห่เคยนี่ไปหาไพ่บ่หรือว่าเลย แห่ไพ่มา
ให้เคยไปพ้น ให้มาพี่
เออแหละผู้หญิงมาอยู่นำผู้ชายแบบนี้บ่ เออ เพิ่นลุกแต่เช้าเลยนี่เนาะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยเด้อ <laughs> โอ้กระดูกโง่นะทุกคนเบิ่งแนมอีก หมอบักเยอะเลยเด้ สวยเข้า นะ โอ้ตกตกตก น้องสาวก็มาซอยเวคือกันนะทุกคน เพราะว่าอัน แถวบ้านนี่อ่ะเพิ่นจะไปแบบฮอดกันแล้วก็ซอยเวซอยงานกันเนาะ บ้านตื่นตื่นแต่เด็กคุณบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ฮะ
โอ้ยไปดอกแล้วแต่สองโมงพู
ว้าโต <laughs> แต่เด็กอยู่เลยเนาะ ทางแม่โคเพิ่นกำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวสิต้อนรับแขกคนนั่นแหละจะน้อยกับเพิ่นแห่เนาะ นี่อันนี้จะเป็นขนมที่เพิ่นให้ตอนกลางคืนนั่นแหละ เนาะ <laughs>
บ่ กลางคืนนี่บ่จ้า
ฮะ
กลางคืนนี่นะ
บ่หาเมอนอนคืนเนี่ย
เออ
แล้วก็มาเมื่อยี่นอน
ก็มาเมื่อคืนเมื่อนอน
เออ นี่เป็นฮันขายเครื่อง เป็นเรื่องหายดีอยู่บ่ หมด
ว่าว่า
<laughs> อย่าว่าขายดีกันนะเดี๋ยวเนาะ <laughs> โอ้ ยันว่ายันว่าเพิ่นเลิกหายซะดอกฮะของของเจ้าเองเหรอวะ
ท้องแม่แล้ว
เออมานะเพิ่นเออ อ่ะ เพิ่นสิอันแห่เคยเดี๋ยวนี้ฮะ
ถ่ายถ่ายอย่าดูอ่ะเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งเคยเมื่อนี่แหละ เสื้อเคยเมื่อน่ะนี่เด้นี่เนาะเจ้าบ่าวแล้วนี่เพิ่นเพิ่นสิแห่ไปพุ่นบ่
แมน
เออแห่ไปหาเจ้าสาวเป็นเรื่องดีดีเจอว่าสิได้เมแล้ววันนี้ <laughs> อันนี้คือแม่เพิ่นนะทุกคน
นี่อ่ะนี่อ่ะเนี่ย
เออไป อันนี้เราไปแห่นะเพิ่นเลยวันนี้ เอา เคยวันนี้คนคือน้อยแท้เนี่ยเนาะได้แห่ไปหาอัน พูดแหละเนาะทางเหินเจ้าสาวเนาะทุกคน
เป็นอะไรบ้านเนาะเนาะอ่าคอยดูคอยกินเด้ออ่า อ่างานมาแล้วเนาะเคยมาแล้วเอาเปิดเปิดเคยมาแล้ว
เคยมาฮอดแล้วนะทุกคน ขั้นตอนนี้เพิ่นก็จะได้เบาะสอนเคยทุกคนเนาะเพื่อว่าเออมีกฎระเบียบในการสร้างครอบครัวเพิ่นนั่นแหละทุกคนเนาะ และก็ถ้าว่าภายสายปะเนาะ ภายสายปะหรือว่าภายยิงปะแบบนี้นะ อ่าเงินนั่นก็จะ มอบคืนนะทุกคนแล้วก็ถ้ามีมีน้อยห้อยมีปลายเพิ่นเลยก็ เพิ่นก็จะผิดต่อระเบียบของเพิ่นนั่นแหละเนาะอ่าเพิ่นได้เว้าได้อันนี้ออกไปนะทุกคน ถ้าว่า อันฮีตของเพิ่นนี่มีตายเนาะโพนี่สามารถเอาอยู่ในพี่น้องของตัวเองได้เนาะถ้าว่า อ่าโพตายเมก็เอาพี่น้องของทางโพได้ โดยที่ไม่ได้แต่งดองเนาะ มีแต่เสไก่หนึ่งโตจำแล้วก็เอามาอยู่นำกันได้เลยทุกคนฮีตของนี่คือแบบ อ่าสุดยอดหลายเนาะอ่าที่ว่า แบบนี้นะทุกคนแบบเรียบง่ายเนาะอ่าอันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังนะทุกคนค่าดองก็สาวล้านทุกคนมีหลายๆเนาะสาวล้านแต่สำหรับทิดบ่างแล้วนี่ โคตรหลายนะทุกคนหาสาวล้านนี่ยังไม่ทันได้เคยจับเอาสาวล้านซ้ำเนี่ยเนาะเอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศในตอนต่อไปนำกันเลยทุกคน
เอาเป็ดในการคุยนะเจ้าโอ้ยปอด อ้อการ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอะไรเลยนี่
ฮะ
เพิ่นสั่งสอนเคยบ่หรือว่าน่ะ
ซ้อนเคย
เออเพิ่นสอนเคย
ชนวพอใจมันน่าบ้านเป็น เออเป็นโนโรดอ เออฮานุเยือง ชัยเยืองบุญคุณ นั่นน่ะไปเพิ่มยาวเบิร์น ให้เบิร์นที่ ตะเบินจอกหน้าเตียวบ้านตะเบินจอกไอ้ ไอ้ดังบุญจ่า มาดังเบิร์นจ้า ให้อ่อนเนี่ย
บัวดังเจ้าเดียวดังเจ้านอนเจ้าบายแล้วก็เจ้าเจ้าละอ้อย
เออ เนี่ยดังจอกหน้าดอยเด้อให้กันตาเกินตัว
เจ้าหน้าดงเจ้านี่บอย
ให้ เรื่องละคุยในใช้บ้านน้อง
ไอ้งัวละเจ้าแต่กลาง
ทางเทือกเขามันนอกเกตทางคุณเต้าไปจ่าจ่าก็คุณจะคุณตะวันจ่าเกต ละคุยไม่เป็นตูน เปิดได้ละบาดให้หน้านุเกตบาดเดอะไรเอาก็ละคุยนอกไอ้กับเจทำที่ก็ต้องอะไรก็ไม่อะไร
งานแต่งดองที่ชนบท ค่าดองสาวล้านทุกคนเนาะ ในงานแต่งงานนี้นะ เจ้าบ่าวก็อยู่ในบ้าน เจ้าสาวก็อยู่ในบ้าน อันนี้เพิ่นแล้วพิธีอ่าสอนเคยเนาะทุกคน และก็เพิ่นจะได้ผูกแขนในขั้นตอนต่อไปเนาะ ตอนนี้แม่นเพิ่น กำลังแบบ อ่าเย็นเหล้าเย็นเพลอกันแล้วนะทุกคน แบบเพิ่นผูกแขนแม่นเพิ่นเลยแล้วเพิ่นมีหนังสือเพิ่นเลยอีบ่
เฮ็ดแล้ว
เออเขาเอิ้นว่าหนังสือเพิ่นนะฮะ
อ่าหนังสืออันเขาเจ้าเอิ้นว่าใบน้ำตาลเด้
ใบน้ำตาล
อยู่ไทยเขาเจ้าว่าว่าใบสมรสนั่นแหละ
โอ้ใบสมรสหรือว่าใบน้ำตาลทุกคน อ๋อเพิ่น
ใบสัญญานะว่าง่าย
เออเออก็คันคันสมมุติฝ่ายสายปะเด้ซะ
ๆแม่นอ่า คันว่าสายป้าบ่เขาสิเร่งตั้งแต่หัวหมูไหนแต่หัวเป็ดหัวไก่มันเบิดเงิน
เออ อ๋อ
สมมุติว่าปะมันก็อิงตามเหตุผลว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูก
อ๋อบัดเงินค่าดองได้บัดนี้ ได้ส่งคืนบ่หรือ
เงินค่าส่งคืนนั่นแหล้วเนาะลูก
อ๋อสมมุติสาวล้านก็ส่งคืน
คันว่าเฮาปะห่างอย่างนี้เนาะ ได้ผิดได้ถูก
อ๋อ
เขาก็เล็งคืนได้มาเนี่ย
อ๋อ
เขาบ่เกี่ยวนะคันคันไฟยิ่งผิดกับฝ่ายซ้ายสามารถ ได้ มันก็อิงตามตามเฮาสัญญากันแหละ
อ๋อว่าอันแนวเลอแนวเลอเนาะอ๋อถ้าว่า มีเหตุการณ์แบบปะร้างกันก็สิ อันนั้นกันนะทุกคนเงินค่าดองเพิ่นเลยก็สิส่งคืนเนาะแล้วก็ใบ ใบสมรสนะทุกคน เพิ่นก็สิจี้สิอันนั้นนี่เนาะเป็นแบบหลายๆคู่นะถือว่านี่ เนาะอันนี้คือเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าข้อยก็หาก็เคยเฮามาถ่ายนะทุกคน
ผู้นี้นั่นเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
เออทางพ่อเฒ่านี่บ่เออ
อันผู้อื่นนำบ่สามารถเว้าได้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว
อ๋อ
มันผู้ที่ได้มันจังไดเราจื้อมันเป็นขอเป็นขอเป็นขอคือบทเรียน
อ๋อ
บ่แม่น
เพิ่นเต็มเต็มสิได้แห่เคยเออนะแห่ไพ่แล้ววันนี้เออแห่ไพ่แล้วเป็นอย่างท่านะเพิ่นน่าจะคนนะไม่ทันได้ลงมาคบกันแล้วก็ไปพร้อมกันหลายๆคนนะ ขั้นตอนนี้ก็คือสิได้แห่เจ้าสาวไปเหินเจ้าบ่าวเนาะแต่เกิดเหตุการมีคาดคิดเนาะอ่าค่อยก็ยังอ่าบ่มีถือว่านี่คือลูกเราบ่หรือว่าเขาเอาลูกคนอื่นมาให้เราอุ้มนะทุกคนหรือว่าเป็นฮีตของอ่าแบบเหลือเนาะอันนี้ก็ยังไม่ทันได้เอาเจอแล้วก็ไขข้อสงสัยยังไม่ทันได้นะทุกคนทิดบ้างก็อ่าถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะแต่ก็มีเสียงเพลงเพิ่นเลยก็ปิดไว้แล้วก็มาพากเสียงไว้เนาะทุกคนเจ้าสาวเพิ่นก็ให้เนาะเกิดเหตุแบบว่าน้ำตาร่วงเลยนะทุกคนงานดองนี่นะแต่ก็โฮมยินดีนำเจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวที่จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นฟังเป็นฟ้าแล้วก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะทุกคนแล้วก็เจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้าเนาะอ่าถ้าเราเห็นแล้วก็โอ้ยดีมกดีเจอหลายเนาะชาวบ้านเพิ่นก็มาโฮมกันเนาะโฮมกันแห่เจ้าสาวแห่เจ้าบ่าวนะทุกคนอ่ามาฮอดเฮินเจ้าบ่าวนะทุกคนเนาะก็แห่ไปป้าตัวหมากหน้าหลายตาโม่นซื่นนะทุกคน ตอนนี้แม่นได้แห่เจ้าสาวมาฮอดเฮินเจ้าบ่าวแล้วเนาะอยู่ข้างเบื้องขวามือก็จะเป็นเฮินเจ้าบ่าวแล้วก็แห่มาฮอดแล้วตอนนี้ก็ได้เนาะเพิ่นก็อุ้มลูกน้อยมานะทุกคนเนาะเจ้าสาวในงานครั้งนี้คืออุ้มลูกน้อยนะทุกคนเนาะน่าจะเป็นลูกตัวเองมาหรือว่าอะไรก็ยังถามยังไม่ทันได้ถามเพิ่นเลยสำหรับทุกคน <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อตัวนี้ก็ได้เนาะอ่าก็น่าจะเป็นพิธีของเพิ่นนั่นแหละคนก็โอ้หลายหลายแห่งเนาะอ่ามาฮอดถึงถึงศาลเพิ่นแล้วตอนนี้ก็ได้แห่เจ้าสาวแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเอาภาพบรรยากาศในตอนที่เพิ่นขึ้นไปเหินเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าตอนนี้ก็สิมาเฮอเจ้าสาวเนาะเดี๋ยวเบิ่งว่าพิธีของเพิ่นสิเฮ็ดแนวเลยแน่ก่อนสิได้ขึ้นฮอดเหินเจ้าบ่าวนะทุกคนเพิ่นก็มีการต้อนรับและก็ฟ้อนกันเนาะอ่าหลังจากนั้นก็เพิ่นจะได้ทำพิธีคือคือล้างตีนหรือว่าล้างคันไดอะไรทุกคนเนาะล้างตีนก่อนเนาะเพิ่นจะเอาตีนซ้ายเนาะทุกคนตีนซ้ายเนาะล้างตีนซ้ายแล้วก็อ่านบมือขึ้นเนาะแล้วเพิ่นก็จะได้ขึ้นไปทางข้างเทิงเนาะก็มีแม่ใหญ่นี่แหละเพิ่นจูงแหนน่าจะเป็นร้านไพ่นะทุกคนเนาะร้านไพ่ขึ้นไปทางข้างเทิงเลยนะทุกคนเนาะแล้วก็คนก็แห่แหนแถนกลางขึ้นมาคือกันนะทุกคนแต่เพิ่นก็โมนไปนำกันนะอืมฟ้อนโมนไปนำกันเนาะนี่คือภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นนี่แหละทุกคนแต่ว่าเสียงเพลงนี่ติดลิขสิทธิ์เนาะก็เลยปิดเสียงไว้นะทุกคนผมก็ขอบเจอหลายๆที่รับชมเบิ่งนะทุกคนเนาะอ่าเป็นบรรยากาศที่ว่าม่วนซื่นแล้วก็ฟดฟื้นในคู่สมรสใหม่หรือว่างานแต่งดองของชาวบ้าน อ่าดอนซาดเนาะเป็นอีกครอบครัวหนึ่งนะทุกคนเนาะแล้วก็โมนไปพร้อมๆกันนะทุกคนพรยาบยาบไปนำกันนะ เป็นภาพบรรยากาศแบบ โอนคืนอดีตได้เลยนะทุกคนนี่นะเนาะเป็นชนเผ่าบรูเนาะอยู่ที่บ้านดอนซาดเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตทุกคน ตอนนี้มาแม่นขึ้นมาฮอดเฮินเจ้าบ่าวแล้วนะทุกคนและเพิ่นก็สอนเคยไปแล้วนี่แหละเนาะ ก็คือเราได้พังในข้างก่อนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดเอาเลยแน่นะ แต่ว่าทางเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวแม่นเพิ่นอยู่ทางข้างนี้แล้วเนาะ นี่เพิ่นสิได้มีมีการผูกแขนนะทุกคน เนาะ เพิ่นเฮามาทางข้างในแล้ว เอาเดี๋ยวไปเก็บเอาภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็สิได้กลับมือนะทุกคน ว่าเฮอ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้เห็นได้ชมนำกันนะ คันคันเพิ่นมีเว้านี่มีฮู้จักซ้ำคันพ่อเฒ่ามีเว้านี่ <laughs> แต่เฮิงเติบแล้วประมาณหกเจ็ดเดือนนั่นแหละ แต่ก่อนจากบ้าน จะซื้อน้ำนี่แหละ อยู่งานดองนะทุกคนกับงานดองกับ อีแม่ก็เอามานี่เฮ้อเนี่ยเอามาสลีเฮ้อแล้วก็เอาข้าวต้มเฮ้อ นะแล้วก็ พอดีมาแล้วนะทุกคนตอนนี้ฮะเนาะจะสิได้แวะกินข้าวต้มจังหน่อยแล้วก็กลับเมืองฮอตตาแล้วเพราะตอนนี้ยังอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ และทางก็ประมาณ อ่า เจ็ด เนาะเจ็ดกิโลเมตรตั้งแต่ เออตั้งแต่ บ้านงานดองไปฮะตาแล้วนะทุกคนแต่ตอนนี้เขาก็สิได้กลับมือแล้วก็ผมขอบเจอขอบบุญขอบคุณที่ว่ารับชมแล้วก็มีคำโฆษณาเด้อทุกคน และก็เป็นกำลังใจให้ที่บ้างตลอดมานะ คลิปหน้าพอกันเมื่อทุกคนคลิปนี้กำลาพาจากเนาะ สวัสดี บาย
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ